สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กิจกรรมของวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เราไปไหนกันมาบ้างนะคะ ปิดท้ายด้วยการที่ว่าเราไปเยี่ยมนกนางนวลที่อพยพหนีหนาวมาจากรัสเซียนะคะ ปิดท้ายนะคะให้ดู ผู้ชมนะคะเพื่อนๆดูไป จนจบนะคะ อยู่ตอนท้ายนี่เช้ามานะ เราก็ ไปแวะที่ร้านหมูวันนาก่อนนะคะ ไปกับเพื่อนเพื่อนน่านนะคะ ก็ไปแวะดูซื้อของเพื่อนก็จะไปดูซื้อเสบียงเอาไว้ตุนนะคะ ตุน ไว้ในบ้านเขานะคะ ก็มาแวะหมูวันนาก่อนที่แรกนะคะ ให้ชมภายในร้านนะคะ ของขายเต็มวันนี้คนน้อยวันนี้วันหยุดค่ะ วันอาทิตย์นะคะ เมื่อวาน คนก็ยังน้อยอยู่เรื่อยๆนะคะ ดู มีครบทุกอย่างร้านนี้ทั้งหมู ทั้ง อะไรครบ3อย่างปลาหมูไก่ ไข่ คือของสดทุกอย่างมีหมดนะคะ มาซื้อตรงนี้จบในที่เดียว นะคะเราก็เดินไปเลือกซื้อไข่ มา1ถุงนะคะ ไข่นี้ต้องมีไว้ประจำนะคะ แล้วก็ ออกจากร้านหมูวันนานะคะ ต่อมา ก็มาแวะที่บิ๊กซีต่อค่ะ เพื่อนบอกจะมาดูซื้อของหน่อย มาซื้อชั้นหน่อย วิ่งต่อมาบิ๊กซีต่อ ทีแรกจะไปโลตัส ก็เลยมาบิ๊กซีเลย นะ ต่อมาบิ๊กซี นะ อยู่ใกล้กันมีต้องหลายห้างที่สมุทรสงครามนี่นะคะ อุดมสมบูรณ์ อันนี้ก็มาดูกระทะเห็นกระทะชอบ นะคะ เพราะกระทะก็ที่บ้านต้องมีหลายใบแล้ว แต่อยากได้กระทะปิ้งย่าง นะคะ ที่ดูในน้นกระทะเกาหลีปิ้งย่างก็ไม่ได้ซื้อ แต่นี้ได้ไปใบหนึ่งนะคะ เป็นใบเล็กปิ้งปลาปิ้งอะไรพวกเนี้ย นะคะ ข้างล่างมันเป็นสแตนเลสอย่างดีเลยนะคะ ก็ได้ไป1ใบนะ ราคา ไม่แพงนะคะ เพราะว่าต้องใช้นะคะ เอาไว้ย่างปลากินนะคะ แล้วเราก็ เดินมาตรงนี้มาหาซื้อ คือจะลองทำ เค้กอบแบบที่เขาใช้เตา ไม่ต้องใช้เตาอบนะคะ แบบใช้ซึ้งนึ่งอ่ะ ก็เลยมาเดินดู เสร็จเรียบร้อย อ้าว ขึ้นรถกลับกัน นะคะ แต่ก็ไม่ได้นะคะ ไปดู หาชีสอ่ะ ไม่ได้นะคะ ก็เลยเสร็จแล้วก็มาที่บ้านเพื่อนนะคะ บ้านเพื่อนเขาปลูกต้นไม้เยอะแยะ แล้วเขาก็ทำเค้กให้กินนะคะ เค้กกล้วยหอม นะคะ ก็ลองชิมดู ร้อนๆเลย นึ่งเข้าเตาอบนะคะ 30 นาทีก็ได้กินแล้วนะคะ พอออกจากบ้านเพื่อนเสร็จก็มาต่อที่ดอนหอยหลอดค่ะ ก็มาเจอน้องตุ้มอยู่ที่ดอนหอยหลอดพอดีเลยนะคะ ก็เลยได้โอกาสถ่ายคลิปด้วยกันเลยค่ะ นี่ลงบันไดนี่ก็กลัวเหมือนกันนะ เกิดว่าเดินเดินเนี่ยต้องคอยระวัง ลงบันไดลงไปข้างล่างเนี่ยสะดุดหกล้มนี่ไม่เป็นท่าเลยนะคะ ลงมาถ่าย แบบนี้น้ำยังไม่แห้งมาก ถ้าน้ำแห้งเยอะๆนะคะ จะลงไปเดินข้างล่างได้เลยค่ะ ข้างล่างข้างหลังนั่นนะคะ เวลาน้ำแห้งนะ สามารถเดินไปหยอดหอยหลอดได้เลยนะคะ ที่นี่ที่ว่าดอนหอยหลอด ตอนนี้ปีนี้ก็มีนกนางนวลก็บินมาอพยพมานะคะ อพยพมาจากรัสเซียนะคะ เขาเห็นบอกหนีหนาวมาจากทั่วโลกทางเหนือเหนือนะคะ ก็จะมามีคนจดสถิติไว้จะมาทุกตรงวันที่เลยนะ วันที่เท่านี้เดือนนี้ ปีนี้บอกมาเคลื่อนไป1วัน มาช้าไป1วันนะคะ มาตรงกันทุกปีเลยนะคะ อันนี้ยังมายังไม่มากนะคะ ก็เลยมาถ่ายคลิปก็คนก็เลยมาดูกันเยอะ แต่ที่บางปูนะเห็นจะอยู่กันประจำนะคะ บางปูสมุทรปราการ ของเรานี่จะมาเป็นช่วงๆนะคะ คนก็มาดูนกกันนะคะ สั่งอาหารนั่งทาน แล้วก็เขาจะโยนกากหมูให้นะคะ ที่นี่ก็จะมีคนขายกากหมูนะคะ กากหมูให้เนี่ย เขาถึงจะมากันเยอะแยะเลยนะคะ แต่จริงๆเขาก็มาหาปลาแถวนี้นะคะ อากาศแถวนี้ก็จะอุ่นนะคะ อันนี้บริเวณโดยรอบๆนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ภารกิจในวันนี้นะคะ ก็จริงๆคลิปก็มีมากกว่านี้ก็ตัดออกเหลือประมาณแค่นี้นะคะ นี้คนก็มาเที่ยวชมกันค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ